สวีดัสสวัสดีครับ พี่น้องพบกับช่องต้นแคร์ เจ วัน ครับพี่น้องฝากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้น้ำแน่เด้อพี่น้องเด้อวันนี้เรามาตามต่อเลขเด็ดครับพี่น้องงวดนี้เลขเด็ดตัวใดครับพี่น้องเออพี่น้องได้ตัวใดมื้อนี้วันนี้วันที่ สิบเอ็ดนะพี่น้องเนาะวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับพี่น้องวันนี้เราจะมาตามต่อเลขเด็ดกันครับวันนี้พี่น้องได้เลขเด็ดตัวใดครับนี่งวดนี้ผมบอกเลยนะครับถ้าไม่มีสี่ครับพี่น้องสี่เลขบ่มีสี่งวดนี้เหมารถมาสี่คนเลยครับนี่ครับมาเลยครับมาเลยครับเนี่ยปิ้งได้พี่น้องปิ้งไหนงวดนี้บ่มีสี่เหมารถมาสี่คอยรถพี่น้องมาเลยมาเลยเออกล้าบ่พี่น้องกล้าบ่เออมาเลยครับมันบริถ่าเลยพี่น้องงวดนี้จังได้กับมีอยู่แล้วครับเอองวดที่แล้วพี่น้องเก้าสี่ครับพี่น้องเก้าสี่ครับอ่างวดนี้ก็ต้องมีสี่อีกแน่นอนครับพี่น้องสี่ต้องมีแน่นอนงวดนี้ครับเออเป็นไหนจวดหันบ่มีสี่คือดิอาญะเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอองวดนี้บ่มีสี่นี่อาญะครับเออบอสโจเพิ่นว่าอาญะอ่างวดนี้ครับไม่มีสี่พี่น้องแต่งวดนี้จังไดก็ต้องมีแน่นอนครับพี่น้องเออได้เลขตัวใดทักทายเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อได้ตัวไหนเลขเด็ดจากไหนครับพี่น้องเขาเข้ามาคุยกันนะครับพูดคุยกันมื้อนี้ก็บ่มีคลิปครับพี่น้องมาบอกมาคุยเรื่องเรื่องเลขกันนี่แหละครับพี่น้องเออพี่น้องมักตัวใดชอบตัวใดเลขฝันตัวใดพี่น้องฝันดีบ่เนาะครับเออฝันว่าจังไดเนี่ยก็มาตีความฝันให้ฟังให้เด้อพี่น้องอ่าวันนี้เพิ่งว่างครับวันนี้วันนี้เป็นวันหยุดครับพี่น้องก็เลยมาคุยมาทักทายกับพี่น้องเนาะมาตามต่อทีเด็ดเลขเด็ดครับพี่น้องเมื่อวานนี้ไปภารกิจอ่าทบทวนการดับเพลิงขั้นสูงนะครับอยู่ที่ศูนย์ฝึกต้านอัคคีภัยอยู่ที่พระรามสองครับพี่น้องอยู่ที่พระรามสองไปกรุงเทพเมื่อวานนี้ครับเบิดมือเลยครับเมื่อวานนี้เดินทางไปกับบ่ได้นอนครับไม่ได้นอนเลยพี่น้องขึ้นรถทั่วไปนอนในรถก็นอนบ่หลับครับพี่น้องอ่านอนบ่ค่อยหลับนะครับยามมื้อเช้าก็มาฝึกต่อจนถึงสี่โมงห้าโมงเย็นหลังจากนั้นขึ้นรถมาเมื่อคืนนี่ครับหลับตั้งแต่เมื่อคืนถึงไลฟ์สดให้พี่น้องเอาชั่วโมงเมื่อคืนนี่ได้อยู่ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงนี่ครับขึ้นรถตั้งแต่อยู่ที่ศูนย์นครชัยแอร์อยู่กรุงเทพครับมาถึงขอนแก่นเมื่อเช้าก็ ตีสี่ครับ ถึงบ้านก็ประมาณตีสี่กว่านะครับ มาหอดกะ โอ้เมื่อยแอแหละครับพี่น้องพึ่งฟื้นครับ ตอนนี้ก็ พึ่งฟื้นนะครับพึ่งตื่นอาบน้ำได้ก็มาทักทายพี่น้องมาอัดคลิปลงคลิปให้พี่น้องเนาะเมื่อวานก็ ไลฟ์สดพี่น้องก็ มีหลายคนอยู่ครับที่เขามาให้กำลังใจไลฟ์สดเมื่อวานนะครับช่วงประมาณสักสองสามทุ่มเมื่อวานนะครับเนาะมาไลฟ์สดให้พี่น้อง นะครับ คิดฮอดคือเก่าครับพี่น้องคิดฮอดคิดถึงคือเก่ามื้อนี้ก็อยากมา เว้า ตามต่อ เลขเด็ดเด้อพี่น้องเด้อเลขเด็ดงวดนี้อ่าพี่น้องในตัวใดคอมเมนต์มาเบิ่งนี่นะครับเด้อคอมเมนต์มาเบิ่งว่าที่มันที่เข้ากันกับเลขเข้าบอเอออันนี้เข้ามาพูดคุยกันงวดที่แล้วเราได้เก้าสี่ตรงๆเลยพี่น้องเก้าสี่นี่มีที่มาที่ไปด้วยครับ เก้าสี่นี้มันเป็นเลขที่ออกยาก ออกยากนะครับ บ่น่าจะออกก็ออกครับพี่น้อง งวดที่แล้วมันมีที่มาที่ไปหนึ่งเนาะ หนึ่งที่บ่อยฟังเนาะ อ่าที่เขาคุยกันก่อนที่เลขออกประมาณ สองสามมื้อครับเราคุยกันที่ยี่สิบเก้าเนาะ สามสิบสามเอ็ดเปิดวงนะวันที่หนึ่งหลังจากที่ไปเบิ่งสาวหน่อยมาแล้ว เปิดวงมาแล้วนะครับพี่น้อง เราก็มาขายหวยต่อวันนั้นอ่าปรากฏว่าเลขออกเก้าสี่เลขท้ายสองตัวออกเก้าสี่ครับพี่น้องบ่น่าเชื่อกับเชื่อครับอ่าประเด็นแรกเนาะเลขรถบอสโจ ทะเบียนสี่ห้าสี่เก้า บ่เคยออกครับพี่น้องก็ออกเก้าสี่แล้วก็ เลขพศเกิดอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งสองห้าสี่เก้ากระตรงอีกครับแล้วก็เลขพี่กรรชัยอายุสี่สิบเก้าปีที่เพิ่นครบรอบวันที่ยี่สิบห้าหรือวันที่ยี่สิบหกเมื่อกี้ครับ อายุสี่สิบเก้าปีครับพี่น้องแล้วก็เลขรถทะเบียนผมด้วยเจ็ดเก้าสี่เก้าครับพี่น้อง มันก็เลยแบบ มันร่วมตัวกันภายในงวดนี้ก็เลยได้ถูก เก้าสี่เลขท้ายสองตัวพี่น้องพ่อได้กินในใส่พ่อได้ปนนี่นะพี่น้องเนอะเดี๋ยวงวดนี้เขามาตามต่อพี่น้องได้ตัวไหนคอมเมนต์เข้ามาใต้โพสต์นะพี่น้องเด้อขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงเฮงรวยรวยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ